ครับมาดูอีกหนึ่งข่าวกันดีกว่าครับนางแบบอินโดนีเซียเนี่ยตอนนี้ก็มีการรณรงค์นะครับของ Greenpeace นะครับโดยการออกมาเดินแบบนะครับเพื่อต่อต้านการสร้างมลพิษครับ
Has a dirty secret. Companies making our beautiful clothes
ฉากหน้างดงามนะครับ ของวงการ แฟชั่นแท้จริงแล้วมีส่วนสำคัญในการสร้างมลภาวะ
are leaving trail, from where they are made
มากมาย
to the local mall.
และก็ทำลายสิ่ง แวดล้อม ของโลกครับ
But things are changing.
โดยที่หลายคนเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเพราะว่า
More players are joining hands with them for a
บริษัทผู้ผลิตเสื้อ
green future,
เอ่อเสื้อผ้านะครับรายใหญ่ระดับโลกเนี่ยหลายแห่ง นั้นก็ได้ปล่อยสารพิษ
And wet processing and drying facilities.
ที่เกิดจากการผลิตเนี่ยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติครับ
This sector really needs to be a priority.
ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างเช่นที่ประเทศอินโดนีเซียครับ ล่าสุดนะครับทางกลุ่ม Greenpeace นะครับก็ทำแคมเปญสร้างความตระหนักรู้ให้กับทุกคนด้วยการจัดกิจกรรมเดินแบบท่ามกลางมลภาวะเพื่อสะท้อนปัญหาครั้งนี้อย่างจริงจังครับก็เป็นการเรียกร้องให้ผู้ผลิตเสื้อผ้าต่างชาติที่มีฐานการผลิตอยู่ในอินโดนีเซียนะครับหยุดใช้วัตถุดิบจากโรงงานที่ปล่อยของเสียลงแม่น้ำและก็ต่อต้านนะครับแล้วก็สนับสนุนต่อต้านการสนับสนุนแบรนด์ผู้ผลิตเสื้อผ้าที่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยเลยครับ
Complement what we have already done.
โดยในงานนี้นะครับทางกลุ่ม Greenpeace เนี่ยได้ร่วมมือกับเหล่านางแบบอินโดนีเซียเนี่ยมากมายนะครับแล้วก็เหล่าดีไซเนอร์ท้องถิ่นเนี่ยจัดแฟชั่นโชว์นะครับขึ้นที่ใกล้กับแม่น้ำชิตารุมซึ่งก็เป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในเกาะชวาครับแล้วก็ประสบปัญหาน้ำเสียอย่างหนักแล้วก็มีประชาชนหลายล้านคนที่อาศัยอยู่ตามสองฝั่งได้รับผลกระทบนี้ครับในงานเนี่ยนางแบบก็จะได้สวมใส่หน้ากากกันพิษและก็โพสท่านะครับกลางฉากหลังที่เต็มไปด้วยน้ำเสียพร้อมกับชูป้ายเพื่อเรียกร้องให้หยุดการปล่อยน้ำเสียครับ โดยงานแฟชั่นโชว์ครั้งนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ Detox ที่ทาง Greenpeace นะครับได้ริเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ครับเพื่อเป็นการเรียกร้องให้ผู้ผลิตเสื้อผ้าทำระบบการกรองน้ำเสียก่อนปล่อยสู่ธรรมชาตินะครับซึ่งตอนนี้ก็มีแบรนด์ดังหลายแบรนด์นะครับที่เข้าร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็น Zara นะครับ Adidas ครับ Puma Valentino Burberry ครับ Esprit นะครับ เอช แอนด์ เอ็ม Mango นะครับแล้วก็ Marks and Spencer ครับส่วนแบรนด์ที่ติดอันดับนะครับปล่อยสารพิษเนี่ยในระดับสูงก็ได้แก่ Giorgio Armani Diesel นะครับ ดี แอนด์ จี นะครับ Hermes ครับ Louis Vuitton Calvin Klein แล้วก็ Versace ครับ
What we have already done.
Selama ini masyarakat untuk
คือตอนนี้เนี่ยฐานเบสการผลิตก็อยู่ในเอเชียของเราเนี่ยเป็นส่วนมาก
ใช่แล้วเนื่องจากว่าแรงงานการจ้างเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะถูกนิดนึงนะคะแต่ก็ดีเราจะได้รู้ว่ากว่าจะมาถึงโอ๊ยเป็นสิ่งที่คุณเห่ออะไรกันเนี่ยแต่เบื้องหลังเนี่ยทำร้ายทำลายสิ่งแวดล้อมกันเยอะขนาดไหนนะคะยังไงก็หวังว่าแบรนด์เหล่านั้นจะหันมารักโลกกันด้วยนะคะ
ครับ ครับผม ครับ